ชมพู่หลุดโป๊ะแซวแอพทักษอรซุ่มมีความรักครั้งใหม่หนุ่มกรรชัยถึงกับหูผึ่งต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มาทำหน้าที่พิธีกรรายการสามแซ่บก็ดูเหมือนว่าจะแซ่บมากขึ้นทุกวีคสำหรับแอพทักษอรพักสุขเจริญที่เจ้าตัวเคยโดนกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับการเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บเพราะเรียบร้อยเกินไปแต่กระนั้นแอพทักษอรก็ได้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสามารถทำได้อย่างดีเลยทีเดียวและต้องบอกเลยว่าทางด้านแอพทักษอรนั้นมีงานเข้ามาเพียบไม่ว่าจะเป็นละครพิธีกรหรือพรีเซนเตอร์เรียกได้ว่าเป็นการปลุกกระแสความฮอตของแอพทักษอรขึ้นมาอีกรอบล่าสุดทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อรายการสามแซ่บในเทปของดาเอนโดฟินที่ได้ควงแฟนหนุ่มเดนนิสมาเป็นแขกรับเชิญร่วมพูดคุยหลังจากเพิ่งขอแต่งงานไปแต่งานนี้ทำเอาทางแอพทักษอรได้ตัดพ้อเบาๆกลางรายการว่าโสดอยู่คนเดียวตรงนี้มันเครียดโดยทางด้านชมพู่อารยาก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่เห็นจะต้องเครียดเลยตัวเองก็มีเด็กคุยไม่ใช่หรอซึ่งงานนี้ทางแอพทักษอรนั้นถึงกับออกอาการเลิ่กลั่กพูดไม่ออกด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับหูผึ่งรีบถามว่าอันนี้เรื่องจริงปะจริงหรอพี่อยากรู้ด้านแอพทักษอรได้แค่ขำก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวอ่านสคริปต์ไม่ได้เลยเนี่ยมันเครียดอยู่ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันเป็นแถวตามสืบเสาะกันใหญ่ว่าแอพทักษอรไม่โสดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่หยอกกันขำๆ